สวัสดีครับ พบกับผมเซลต้นที่ปรึกษาการขาย Volvo พระนคร สวีดิชคาร์ สาขาวิภาวดีครับ วันนี้ผมมีรถผู้บริหารน่าใช้มานำเสนอลูกค้านะครับหนึ่งคันนะครับ ก็คือด้านหลังผมนี่เองนะครับ เป็น Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ รุ่น Ultimate Bright นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดนะครับผมที่มีจำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาน้อยมากเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถที่เป็นรถ เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะครับอยากได้ฟีลลิ่งช่วงล่างแบบนุ่มนวลนะครับคันนี้น่าสนใจครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับผม เรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับ เป็นรุ่น Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ Ultimate Bright นะครับผม เป็นรุ่น ปีปัจจุบันนะครับเป็น เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ นะครับผมเป็นรุ่นท็อปสุดใน รุ่นของ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นะครับผมจากการตกแต่งจะออกแนว Luxury นะครับผมประมาณนั้นนะครับ ราคาจำหน่ายปกตินะครับคันนี้จะอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม แต่ผมนำมาขายเนี่ยในราคาพิเศษเพียงแค่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ ไมล์น้อยมากเลยนะครับเพียงแค่ ห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ และก็ในส่วนของทุกคันนะครับที่เป็นรถผู้บริหารของ Volvo นะครับของเราที่นำมาออกมาจำหน่ายลูกค้าจะมีในส่วนของวารันตีตัวรถนะครับหรือทาง Volvo เรียกว่า วี พี เอส พี Pro นะครับติดมาให้ลูกค้าทุกคันนะครับ เหมือนคันนี้เนี่ยจะอยู่ในส่วนของการรับประกันตัวรถเนี่ยห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับผม ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับห้าปีนะครับไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็ฟรีค่า maintenance นะครับห้าปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเช่นกันครับผม ถือว่าน่าใช้และคุ้มค่ามากๆเลยครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถ แวะเข้ามาดูก่อนได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ ผมไฟหน้านะครับผม แต่งออกแนว Luxury นะครับผม เป็นฟิลแนวตั้งนะครับ ล้อแม็กจะเป็นสิบเก้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ภายในคันนี้จะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะครับหน้าจอจะเป็นระบบ Android นะครับผม ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็มีในส่วนของสลูปนะครับผม นี่ให้ดูกันชัดๆเลยครับผม นี่เลยครับ เบาะสภาพภายในแบบยังกิ๊บๆอยู่นะครับผมยังไม่ผ่านการใช้งานเยอะมากนะครับผม ให้ดูกันทุกตอนเลยครับผม ตัวนี้จะมีในส่วนของปรับแอร์ตอนที่สองด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ ฝนกำลังตกแล้วครับผมเราต้องรีบกันหน่อย ในส่วนของด้านหลังนะครับ เบาะแถวที่สามสามารถพับได้นะครับหากเราไม่ต้องการใช้งานนะครับ ต้องการพื้นที่ในการวางของอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถพับเบาะด้านหลังได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อย ฝนตกแล้วครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็สามารถแวะเวียนเข้ามา ดูรถก่อนได้นะครับ ที่ Volvo วิภาวดีนะครับผม หรือติดต่อผมโดยตรงนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก แปด นะครับ รับรองว่า ไม่ผิดหวังครับผม กับราคานี้ และสภาพรถขนาดนี้นะครับ โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ